แมวเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาเรียนคันจิกันต่อนะครับ เรียนคันจิกันต่อ คันจิของคลิปนี้นะครับคือนะ น่าสนใจมากนะ พูดถึงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งว่ามันอยู่ที่ไหนบนล่างแล้วก็กลางนะครับ เนโกะวะ โดโกะอ่า เนโกะคือน้องแมว วะคือคำช่วยในการชี้ประธาน นี่นะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร อ่านะ โดโกะคือที่ไหน เวลาเราจะถามว่าอะไรอยู่ที่ไหนนะ เราก็เช่นเราจะถามว่าช็อกโกแลตอยู่ที่ไหน ช็อกโกแลตโตวะโดโกะอ่า บ้านคุณอยู่ที่ไหน อิเอวะโดโกะนะครับ อย่างอันนี้เขาถามว่าน้องแมวอยู่ที่ไหน อ่า เราดูรูปนะ เราดูรูป เดากันได้ไหม <laughs> ไม่ต้องเดาเพราะมีเขียนอยู่เนาะ แต่รูปเนี่ยเห็นไหมน้องแมวอยู่บนโต๊ะนะครับ น้องแมวอยู่บนโต๊ะ คำว่าบนก็คือคำว่าอูเอะ อูเอะ อิสุแปลว่าเก้าอี้นะครับ อะไรอยู่บนอะไรให้ใช้คำช่วยโนะนะครับ มาเชื่อมระหว่างคำนามสองคำ n นี่ก็คือเป็นตัวย่อของคำนามนะครับ นามสองคำ อิสุโนะอุเอะแปลว่าบนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะ น้องแมวอยู่บนโต๊ะนะครับ อิซุโนะอุเอะนะครับ อิซุโนะอุเอะบนโต๊ะนะครับ มีน้องแมว ฮาโกะ ฮาโกะแปลว่ากล่องเนาะ ใช้ขยายตำแหน่งใช้คำช่วยโนะนะครับ มาต่อกับคำว่านากะ นากะคือข้างใน อ่า อย่างนี้เลยเนี่ย นากะ น้องแมวอยู่ข้างในเขาเรียกว่าฮาโกโนนากะ ฮาโกโนนากะ ในกล่อง ในกล่อง อันนี้อ่านว่านากะนะครับ ตัวคันจินี้ นากะ เนาะ ถัดมา โต๊ะ โต๊ะนะครับ เทบุรุ เทบุรุคาตาคานะนะ ใช้คำช่วยโนะขยาย อ่านว่า คำนี้อ่านว่าชิตะ ชิตะ คันจิตัวนี้อ่านว่าชิตะนะครับ เทบุรุโนชิตะ นี้นะ นี้เป็นคำช่วยบอกตำแหน่งนะครับ เนโกะกะอาริมัส เนโกะกะอาริมัส นะครับ อ่ะเซนเซเขียนให้ดีกว่า เนโกะงะ เออ อิมัส พูดผิด อิมัส นะฮะ อ่า เนโกะกะอิมัส แปลว่ามีน้องแมวนะ อยู่ใต้โต๊ะนะครับ อ่า แต่วันนี้เป็นบทเรียนคันจินะ ยังไม่ใช่ไวยากรณ์ อ่ะ อ่านว่าอะไรนะครับ คันจิตัวนี้ อยู่บน บนเรียกว่า อุ เอะ อยู่ล่างเรียกว่า ชิตะ ชิตะ นะ ชิตะ อยู่ข้างในเรียกว่า นะ กะอ่าเห็นไหมได้แล้วเนาะบนล่างกลางแล้วกันเนาะบนล่างกลางนะนากะอ่าเรามาดูวิธีการเขียนอุเอะนะครับ ขีดเส้นตั้งตรงมาก่อน อันนี้ออกมามีแค่สามขีดสามเส้นนะครับหนึ่งสองสามอุเอะนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอุเอะนะครับชิตะกลับกัน ปึ๊บ ลงมา ชึบ ลงมาทุกคนสังเกตนะเซนเซให้วิเคราะห์ถ้าเป็นด้านบนเนี่ยเขาถือว่าเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์และอันนี้มันงอกขึ้นมามันก็เหมือนว่ามันอยู่ด้านบนเส้นเนาะ ส่วนอันเนี้ยชิตะที่แปลว่าใต้นะครับข้างใต้เนี่ย ตัวเส้นนี้มันก็กำหนดแล้วตัวที่งอกลงมาเห็นไหมมันก็อยู่ใต้เส้นก็แปลว่าชิตะเวลาเราเรียนก็เราใส่จินตนาการไปนะครับชิตะ ชิตะ ชิตะอ่านะครับถัดมานากะนากะก็คือสี่เหลี่ยมปึ๊บ ผ่ากลางแปลว่าตรงกลางนะครับนากะ สี่เหลี่ยม ตรงกลางนะครับผ่ากลางนากะ นากะ นากะ อ่าได้ไหมได้ไหมได้ไหมนากะนะครับนากะ โอเค อ่ะเรามาดู เขาบอกว่า เดี๋ยวเซนเซพาสอนดีกว่า คักโกแปลว่าวงเล็บนะครับคักโกโน เซนเซอ่านคำสั่งให้ดูก่อนนะ คักโกโนนากานิ ฮิรากานะเด คันจิโนโยมิกาตะโอไคเตกุดาไซแปลว่า จงเขียน คำอ่านคันจิเป็นตัวฮิรากานะลงในช่องว่างนะครับอ่า ลงในช่องว่างนะ <coughs> อ่ะ อ่าเดี๋ยวอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะเผื่อแบบคนอยากอ่านภาษาญี่ปุ่นได้คักโก อันนี้อ่านว่าคักโกนะครับวงเล็บโนะนากะนิในวงเล็บนี้บอกสถานที่ฮิรากานะอักษรฮิรากานะเดะตัวช่วย อ่าเป็นคำช่วยนะครับบอกว่าด้วยอะไรนะครับด้วยฮิรากานะ คันจิโนโยมิกาตะโยมิกาตะแปลว่าวิธีการอ่านคันจิ โนะแปลว่าของนะครับวิธีการอ่านคันจิของโอไคเตกุดาไซกรุณาเขียนเพราะฉะนั้นแปลได้ว่ากรุณาเขียนคำอ่านของคันจิด้วยฮิรากานะลงในตรงกลางของวงเล็บอ่าอย่างเงี้ยนะโอเค เนโกะวะโดโกะอ่าเขาถามว่าแมวอยู่ที่ไหน แมวมันอยู่ในกล่องเพราะฉะนั้นฮาโกโนะนากะ แมวอยู่ในกล่องนะฮะฮาโกโนะ นากะแมวอยู่ในกล่อง เคชิโกมุแปลว่ายางลบนะครับเคชุเคชิโกมุวะโดโก เคชิโกมุอยู่ตรงไหนนี่คือชิโกมุอันนี้คือโน้ตนะครับโนโตะสมุดโนอุเอะอยู่บน อ่าโทษทีนะอูเอะเดี๋ยวเดี๋ยวเซลบก่อน กันทุกคนงง อูเอะ อยู่บนโน้ตนะครับอินุน้องหมานะครับอินุวะโดโกหมาอยู่ที่ไหนอ่าเราเห็นอยู่ข้างใต้โต๊ะ ซึกุเอะ นี่นะครับซึกุเอะโต๊ะได้เหมือนกัน โนชิตะ เมื่อกี้เราเรียนคำว่าเทบุรุไปแล้วใช่ไหมอีกคำหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซึกุเอะนะครับซึกุเอะอ่ะมา อันนี้ให้เราฝึกเขียนคันจิ อิเอะโนะนากะ คนต้องอยู่ในบ้านใช่ไหมนี่ โคโดโมะ แปลว่าเด็กๆนะครับโคโดโมะ งะเป็นคำช่วยอิมัสแปลว่ามีนะครับเดี๋ยวต่อไปทุกคนจะได้เรียนรูปงะอิมัสกับงะอาริมัสนะ มีตัวนี้ใช้กับ สิ่งมีชีวิตนะครับเป็นรูปประโยคนะครับอ่าเราเห็นคนอยู่คนนี้อิเอโนะนากะ นี้โคโดโมะกะอิมัสแปลว่ามีเด็กๆอยู่ในบ้านทุกคนพูดพร้อมอาจารย์นะ อิเอโนะนากะนี้โคโดโมะงะอิมัสนะครับมี อะไรอะไรอยู่ในบ้านนะครับเราก็ใช้รูปประโยคนี้ได้เลยนะถัดมายะเนโนอุเอะยะเนคือหลังคา โนอุเอะบนหลังคา นี้บอกตำแหน่งนะครับเนโกะงะ อิมัสมีอะไรมีแมวนะครับยะเนโน อุเอะ เนี่ยอุเอะอย่างนี้นะครับอุเอะนี้เนโกะกะอิมัสทุกคนพูดพร้อมกันนะอ่านพร้อมกันนะ ยะเนโน อุเอะนี้ เนโกะงะอิมัสเนโกะงะอิมัสอย่างเงี้ยนะครับ มีน้องแมวอยู่บนหลังคา ถัดมา เราเห็นแมวอยู่ข้างใต้โต๊ะก็คือซึเกะ โต๊ะนะครับโนชิตะใต้โต๊ะคันจินะครับชิตะนี้ เนโกะงะอิมัสนะครับพูดพร้อมกันนะครับซึเกะโนชิตะนี้เนโกะงะอิมัสอ่าเห็นไหมทุกคน สุดยอดเก่งมาก ได้แล้วนะครับได้แล้ว เนาะ เอ่ออ๋อเป็นเกมให้จับคู่นะเดี๋ยวเซนเซดูก่อนนะ อ่ะไม่ต้อง เรามาฝึกจับคู่นะแล้วก็เราจะจบวันนี้ละ อ่าถือว่าทุกคนได้คันจิไปสามตัวนะคือบนกลางล่างแล้วอันนี้เรามาเล่นเกมจับคู่ เล่นยังไงขอดูก่อน อ๋อหนึ่งจับคู่กับ คำอ่านนะครับคันจิจับคู่กับคำอ่านอ่ะโอเค เราเอา ทีละตัวนะ เอาตัวไหนก่อนดีเอาหนึ่งมาก็สองแล้วกันเนาะสองจับคู่กับตัวไหนคันจิอยู่ไหน สองก็นี่เลยสองนี้ สามล่ะ สร้างอ่าอยู่นี่นะครับ ชิตะ ชิตะใต้อยู่กับอันนี้อ่าชิตะ นานะนี่ไงนานะ โยงอ่านี่โยง ฮาจิ โอเค จู นะ นากะ ใครตาไว หนูบอกเอ่อคนบอกหนูก็ตาไวเหมือนกันแต่หนูนึกไม่ออก <laughs> อุเออ่านี่นะครับอุเอ คิว เก้าโลคุ นี่โกครบไหม อ่ามีใครได้เหมือนเซนเซบ้าง นะครับโยงอย่างนี้นะครับโยงโอเคนะเจอกันที่คลิปถัดไปนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับมีคอมเมนต์พิมพ์ลงมาถามได้เลยนะสู้ๆนะทุกคนยกกูกัมบัตติกดไซเน่